ทุกรอบอะตอนที่แบบเจอมันอะก็ add แบบ add ตลอดเลยเว้ยสักพักมันก็บอกว่าเออกูบอกว่าไอ้เหี้ยมันคงไม่รับมึงหรอกมึงไม่ต้องไป add มันหรอกไอ้เหี้ยเสียเวลาไอ้สัตว์
โดนกูตีตกไปแล้วไงแม่งเสือกมีนกบินขึ้นมาได้
เนี่ยกูต้องเล่นหน่อย อ๋อเหรอ
เออ
เหี้ย
สงสัยกูต้องปั๊มสีน้ำเงินละดวนจีเลย
เฮ้ยแฮก
อ๋อ
ปะเนี่ย ไม่เดินอย่างเงี้ยเดินข้างอะ
เดินข้างได้ด้วยเหรอ
เออ มันหันข้างแล้ววิ่งแบบ ไม่เหมือนปกติอะ
ใคร
ไอ้ เหี้ยดูไม่ทันอะแต่เมื่อกี้มึงฆ่าไปอะ
หรอวะ
เออ แต่อาจจะไม่แฮกก็ได้แต่มันความเร็วมันไม่ใช่แบบปกติอะที่กูก็การันตีเลยเมื่อกี้ ลองดูอะมึงเดี๋ยวมาเจอเออเหี้ยนั่นแหละเมื่อกี้มึงเห็นปะ ข้างหลังมึงเมื่อกี้ ที่มันวิ่งกลับบ้านไปแล้วอะ น่าจะไอ้
ไม่นะไม่นะ
น่าจะไอ้นั่นอะ หรอ
ไม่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 
ว่าคนละคนจำไม่ได้ต้องเห็นหน้ามันอะ
ไม่แฮกไม่แฮกไม่แฮกปกติคนปกติ มันอาจจะแหลก หรือไม่ก็มันเล่นโทรศัพท์แบบมันเล่นโทรศัพท์แล้วมันล็อกมุมมองล็อกมุมมอง
เออเป็นไปได้ทีนี้มีความเป็นไปได้มากๆเชื่อมันไปได้ไงที่มึงจะวิเคราะห์วะที่มึงไม่ค่อยวิเคราะห์เหมือนกู
กูก็วิเคราะห์อยู่ตลอดแหละ
<laughs>
แต่เพียงแต่แบบ กูไม่พูดเฉยๆ เจฟมึงเนี่ย ใจร้อนไปหน่อยนะตอนที่กูเย็นนะ มึงเล่นใจร้อนไปหน่อยนะ ใจเย็นๆไอ้ชา ความใจร้อนมันเป็นทำให้มึงพ่ายแพ้รู้จักปะ
ไม่เล่นเกมนี้มา1 เดือน ร้อนละอุ่มไอ้เหี้ย
มาพวกมึงเข้ามากันทีละคนเลยนะไอ้เหี้ย กูด่าเพชรละ
แล้วน่าเป็นผู้เล่นเก่าแน่เลยคือทรงละ
ใช่มันมีเจดอะ เจดไม่ได้เปิดฟรีอะ
ดูอยู่เออไอ้เป็นพาร์ทแต่ก็ไม่น่าเป็น battle pass ได้เอ๊ะไม่น่าแบบใช้ battle pass
เลนทอลเหรอ
เออไม่น่าใช้เลนทอเพราะว่าเห็นมันมีตั้งแต่แรกเลยเมื่อกี้ ได้เจฟกูแม่งบุกทะลวงมาก
ราชาบุกทะลวงบอย
หมูป่าบุกทะลวงอย่างงี้ไอ้เหี้ย
เป็นประชินดันมาแล้วไอ้เหี้ย
มึงเกินเฮ้ย มึงตีได้ยังเฮ้ยเดี๋ยวตัวเหี้ยน่ะ โอ้ยตาย
Auto click ว่ะ auto click auto click สีเหลือง auto click ว่ะ
ไม่แปลกแล้ว
แหม กูเห็นสวิงแล้ว เดี๋ยวมึงเจอพลังแฝงกู กูไม่อยากใช้หรอกนะ พลังแฝงกูอะ มากกว่า 9,000 เอ้ บ้านมันเกาะ damage tier หนึ่งว่ะ สีน้ำเงิน แต่ไม่ทรงน่ากลัว
เรามีธงกูมีธงอยู่นะธงฮิวอะถ้ามึงจะสู้อะ เอามาได้ปะ
เฮ้ย
เจ็บเตือนเลยวะ
เจ็บแทนมีมาบ้าน เอ้ากูไปปั๊มให้มันแดงเลยดีกว่าวะ กูไปปั๊มให้มันแดงเลยดีกว่าแม่งกูเสียเวลารู้สึกเสียเวลาวะ เดี๋ยวมันจะเสียนะเวลาเสียนาฬิกา เฮ้ยกูเบื่อลูกไอ้นี่มากเลยลูกลอยว่ะ สแปม ไอ้สีเหลืองแม่งกวนส้นตีนมากอะจริงๆ
ได้บริษัท
ประเภทว่ะ
กูขอเปิดชาร์จก่อนได้ไหม
ได้เปิดเลยเปิดเลยกูอยากได้อยู่พอดี
กูจะเหยียบเมฆไม่ใช่หรอกเอามากันไอ้หานั้นที่ยิงกูก็เดี๋ยวตัวอะไรอยู่บนบ้านกูนะ
เดี๋ยวทีมันเสียบินไปแล้วนะ
ไม่เป็นไรกูมีสายฟ้าพอดี โอ๊ยเชื่อกูประมาท
มึงรอล่างนะเดี๋ยวกูขึ้นไป
ได้
โอ้มันเล่นอย่างนี้ว่ะ มันจะไฟบอลแล้วในเนี้ยไฟบอลขึ้นหน่อยดิ
กูขึ้นไปเอาแม่งเลย
ต้องเล่นใจเย็นๆอ่ะ เป็นไม่รอบเม็ดหนึ่งมึงอ่ะ
เอาโอเคไปหนึ่งกลับไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กูขอไปเอาบ้านเรืองออกกันนะ
เออเอาไปเลยไปเลย
ตอนนี้ เพราะไอ้เหี้ยกูไม่ได้ทำขวางไอ้เหี้ยแต่ ต้องวัดดวงว่ะว่าถ้ามันยังไม่กลับมากูขุดได้สบาย ขอเป็นอย่างที่กูคิดว่ามันยังไม่กลับมา สวย ปั๊บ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  เรียบร้อย เรียบร้อยเป็นไงโอ้โหตายเลยทีเดียว อย่าเล่นกับระบบไอ้เหี้ย
เหลือสีน้ำเงินไว้เลี้ยงต่อย
แต้มอย่าได้แต้ม
เดี๋ยวกูแสดงท่าไม่ตายของพี่เจให้เจฟได้เห็น ท่าไม่ตาย พี่เจกูจดลิขสิทธิ์มาแล้ว แห่กันบ้านที่อะไรเพื่อนไม่มีผลเจอท่าไม่ตายพี่เจกูเข้าไปไม่มีผลหรอก
เฮ้ยเฮ้ยมันมีคนรู้อ่ะ รู้วิธีเอาตัวรอดป่ะไม่มีคนรู้อ่ะ
มีคนรู้อะ
มันล่วงมาแล้ว
ไม่รู้หรอก ข้าไม่ตาย อะตอมิกบอม
อืมเรียบร้อยโดนระเบิดตายหนึ่งตัว
เฮ้ยทำไมตีไก่จังวะ เชี่ย เอาอันนี้ส่งคงหน่อยดิ
มันฮิวแรงนะตอนที่เลือดน้อย
เฮ้ย แต่ว่า knockback แทบเป็นศูนย์เลยเนี่ย
ก็ใช่ไงถ้ามึงอยู่ในธงอ่ะเป็นศูนย์เลย
โอ้ยไอ้เหี้ยแต่ก่อนมันอย่างน้อยมันก็กระเด็นนิดหนึ่งนะ แต่อันนี้คือแบบ นิ่งกึ๊บเลยว่ะ แทบเป็นศูนย์เลยว่ะ มึงก็ซื้อธงแล้วก็สแปมวางรัวๆก็ได้นะเจ
ไม่มันจะวางอันใหม่เลยทั้งนั้น
ก็หมายถึงอ่ะมึงเดินไปซื้อแล้วมึงก็วางเนี้ยอย่างเงี้ยเรื่อยๆ
แต่จะไม่ซื้อทรงไฟนะเพราะว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ไม่ต้องซื้อก็ได้ไม่จำเป็นอย่างเงี้ย
เอาแค่ฮิวกับโล่พอละ
เดี๋ยวพวกมึงดูมันไว้เลยนะ ไประเบิดทางก่อน
เอาเจฟกู ไอ้กูจะตายวะ <laughs>
เป็นไรตายวะ
เออมันเก็บของ
เหี้ยเพชรไม่พอวะ
นี่คือพนัน เออ ไม่ต้องให้กูก็ได้นะกูก็มีอยู่ในคลังกูอะ โห
โอ้ย ฮันนาเหรอ
ได้ไงกัน ได้ไงกัน
ฮันนาฮันนาไอ้เหี้ยกูประมาท
เพราะมันน้อยเกิน
ดาบมึงไม่รอดเดี๋ยวมึงเจอท่าไม่ตายพี่เจจบเลย
เกียจเดินละ
มันยังอยู่บ้านกันใช่ไหมมันยังแคมป์อ่ะ
ว้าเข้าเลย อยู่แล้วกันด้วยบล็อกกันระเบิดแล้วด้วยเพราะอะตอมิกมึงไม่น่าทำอะไรบันไดละ
ทำ damage คนไม่ใช่เตียง
<laughs>
<laughs>
เอาเฮียตายหาอยู่ดีนี่วะ
เฮ้ยมันขังตัวเองไว้ข้างในห้อง ใช่ไหม
เซฟเหรอ
ไม่ใช่นี่สีชมพู
พวกมัน ไม่มีสีชมพูนะมึงมีสีฟ้า
กูมาผิดบ้าน ใครตั้งธงอยู่บนหลังคาบ้านวะ
มันก็มีแค่คนเดียวพอที่มีธง
กูมาแล้ว
เฮ้ย เขามีการพัฒนาเขาขุดธงกูไอ้เหี้ย
เอาไม่ต่อย รับไปซะ
เฮ้ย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 มันกระเด็นไปทางนั้นได้ยังไงอ่ะ ไม่ตายด้วยล่ะไอ้เหี้ย โอ้โห สุดยอดว่ะ
A few moments later.
เฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บมึงทำอะไรเนี่ย
เอ๊ะ กูนี่